อริร้ายหัวใจพ่ายรัก ประพันธ์โดยอาทิยา บทที่ 25 ตายจริง นั่นแขนลูกไปโดนอะไรมาน่ะ ทำไมถึงต้องพันผ้าก๊อซด้วยล่ะ จิตราถามลูกชายด้วยความตกใจ ระคนเป็นห่วง เมื่ออีกฝ่ายกลับมาถึงบ้านช่วงกลางดึก โดยตรงแขนของเขานั้นมีภาพก๊อซพันเอาไว้คล้ายกับเป็นแผล จิรกรทำหน้ากระอักกระอ่วนเพราะไม่อยากให้มารดาเป็นห่วง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกท่านอย่างไรดี คือ เป็นอะไร ทำไมอำอำอึงอึงล่ะเหรอ ผม ไหน มาให้แม่ดูหน่อยสิ นางเอื้อมมือไปแตะตรงที่ผ้าก๊อซจนทำให้อีกฝ่ายร้องลั่น โอ๊ย เจ็บเหรอ ก็เจ็บสิครับแม่ ทีนี้บอกแม่มาได้หรือยัง ว่าแขนของแกน่ะไปโดนอะไรมา จิตรายังคงคาดคั้นลูกชายต่อไป จิรกรมีทีท่ารังเลเล็กน้อย ก่อนจะตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งไปเผชิญมากับอริยา ชายหนุ่มพูดแบบหมดเปลือกว่าไปเจออะไรมาบ้าง และหลังจากเล่าจบผู้เป็นแม่ก็ทำหน้าตกใจ ตายจริง ไม่มีใครตายครับแม่ ผมกับยายอ้อนออกมาจากตรงนั้นได้ก่อน แม่อุทาน นางบอกก่อนจะมองแผลตรงแขนของลูกชายด้วยความเป็นห่วง พร้อมกับพูดว่า นี่ดีนะที่โดนแค่ถากๆไม่ได้เป็นอะไรมาก คราวหน้าอย่าพากันทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ล่ะ เพราะมันอาจไม่โชคดีเหมือนคราวนี้ก็ได้ แต่มันก็คุ้มกับความเสี่ยงนะครับแม่ ชายหนุ่มล้วงเอาโทรศัพท์ออกจากกระเป๋ากางเกง และกดคลิปที่อริยาถ่ายไว้ให้กับมารดาดู ตอนที่แอบดูยายอ้อนเอาโทรศัพท์ของผมถ่ายวิดีโอเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ส่งให้กับตำรวจ ยานรกพวกนั้นจะได้หมดไปจากจังหวัดของเราเสียที นี่ถ้ามันรู้ว่าใครแอบดูมัน มันคงจะไม่อยู่เฉยแน่ และที่สำคัญมันต้องมาถึงไร่เราแน่นอน แม่ละกังวลใจจริงเชียว นางบอกด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ขณะที่อีกฝ่ายจับมือมารดา และพูดว่า ไม่ต้องกังวลนะครับแม่ ถ้ามันมาหาเรื่อง เดี๋ยวผมจะจัดการเอง ก็ขอให้แกจัดการได้ก็แล้วกัน จัดการได้แน่ครับแม่ เราจะกลัวอะไรในเมื่อหลักฐานสำคัญอยู่ในมือของเราแล้ว แต่คนที่จะโดนมากกว่าผมก็คงจะเป็นยายอ้อน เพราะเธอทิ้งรถที่เสียเอาไว้ข้างป่านั่น ถ้าไอ้คาวีเห็นรถของยายอ้อน ก็คงจะรู้แน่ว่าใครแอบฟัง เขาเอ่ยถึงอารยาด้วยสายตาที่เป็นห่วงเป็นใยที่สุด เพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาเกือบตายมาด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นแกต้องคอยปกป้องหนูอ้อนรู้ไหม ผู้เป็นแม่บอก ขณะที่อีกฝ่ายพยักหน้ารับโดยไม่ลังเลอะไร ได้ครับแม่ ผมจะปกป้องคนที่ คนที่อะไรเหรอจ๊ะ นางถามด้วยความสงสัย เมื่อจิรกรรู้ตัวว่ากำลังจะพูดอะไรออกไป ก็แกล้งปิดปากหาวพร้อมกับบอกมารดาว่า ผมไปนอนก่อนนะครับแม่ ง่วงง่วง ว่าแล้วก็ลุกเดินออกไปจากห้องรับแขกอย่างรวดเร็ว โดยมีสายตาของมารดามองตามพลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมื่อรู้ได้ทันทีว่าลูกชายคิดเช่นไรกับอาริยา เพียงแต่ทำเป็นเล่นตัวเท่านั้นเอง ทำมาเป็นบ่ายเบี่ยง ที่แท้ก็เขินที่จะต้องพูดคำว่าชอบหนูอ้อนนี่เอง โถเอ้ย แม่จะคอยดูก็แล้วกันว่า ลูกชายของแม่จะปากแข็งได้สักกี่น้ำเชียว แล้วจิตราก็ลุกขึ้นไปปิดสวิตช์ไฟ แล้วเดินออกไปจากห้องรับแขก เช่นเดียวกัน เพราะมันดึกมากแล้ว จึงต้องรีบนอน หลังจากนั่งรอลูกชายคนโตอยู่ตั้งแต่หัวค่ำก็ยังไม่ได้เข้านอนเสียที ส่วนสามีกับลูกชายคนเล็กขึ้นห้องไปก่อนแล้ว ปล่อยให้นางนั่งตบยุงอยู่คนเดียวนั่นล่ะ โอ้โห จริงเหรอคะพี่อ้อน น่ากลัวจังเลยค่ะ พิมนาราเอ่ยถามพี่สาว โดยสีหน้าหวาดกลัว หลังจากที่อีกฝ่ายเล่าเหตุการณ์ระทึกที่เพิ่งไปเผชิญกับจิรกรมา โดยนั่งคุยกันตรงโต๊ะม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน แต่บิดาไม่ได้อยู่ด้วย เพราะออกไปทำธุระในตัวเมือง นั่นสิ น่ากลัวจริงๆ รัตยาเห็นด้วยกับลูกสาวคนเล็ก ดีนะคะ ที่มีสุภาพบุรุษอย่างพี่เจมส์ช่วยไว้ แล้วพากลับมาบ้าน พิมนาราพูดพร้อมกับหันไปทำหน้าล้อเลียน ใส่พี่สาวและยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กระทั่งอีกฝ่ายส่งค้อนวงใหญ่มาให้ สุภาพบุรุษอะไรกันล่ะ ที่นายนั่นทำไปน่ะ เพราะสถานการณ์บีบบังคับมากกว่า และพอไม่มีทางเลือก พี่ถึงยอมนั่งรถกลับมากับเขา ไอ้รถของพี่ดันมาเสียเอาตรงนั้นพอดี แต่ถ้าพี่เจมไม่บังเอิญขับรถผ่านไปตรงนั้น บางทีพี่อ้อนอาจจะถูกนายคาวีฆ่าหมกป่า โทษฐานที่ไปล่วงรู้ความลับเขาก็ได้นะคะ ที่ยายพิมพ์พูดก็ถูกนะลูก หากพ่อเจมไม่ไปเห็นลูกก็อาจจะเกิดอันตรายก็ได้ เพราะลูกไปรู้ไปเห็นความลับของพวกนั้น แค่คิดแม่ก็อดหวั่นใจแทนไม่ได้เลยนะ และแม่ก็เป็นห่วงลูกด้วย ขณะพูดนางมีสีหน้าตึกเครียดอย่างเห็นได้ชัด อารยาจับมือมารดาบีบเบาๆแล้วบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะคะแม่ ออนรอดกลับมาแล้วนี่ไงคะกำลังพูดกับแม่กับยายพิมพ์อยู่นี่ไง ไม่เอาสิคะ ไม่ต้องทำหน้าเครียดนะ แล้วถ้าลูกไม่รอดกลับมาล่ะ ก็ทว่าอารยายังไม่ได้พูดอะไรต่อ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากอีกทาง ก็ต้องตายอยู่ในป่านั่นน่ะสิ ทั้งสามหันควับไปมองคนพูดพร้อมกัน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ทุกคนก็ทำหน้าตกใจราวกับเห็นผี นายคาวีสามคนแม่ลูกอุทานชื่ออีกฝ่ายพร้อมกันคาวีเดินมายืนด้านหน้ารัตยา อาริยาและพิมนาราชายหนุ่มตบมือเบาๆแล้วหัวเราะชอบใจ ใช่ผมเอง แกหลอกพวกฉันและยังมีหน้ามาหาพวกฉันอีกเหรอหน้าของแกเนี่ยทำมาด้วยยางมะตอยหรือยังไง อาริยาพูดอย่างโมโหขณะที่อีกฝ่ายยังไม่หยุดหัวเราะสักพักก็กดรูปรถของเธอที่เขาถ่ายไว้ในโทรศัพท์และยื่นให้เธอดูฉันแค่จะมาเอาเรื่องไอ้คนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของฉันเธอกล้ามากที่แอบเข้าไปดูพวกฉันส่งสินค้าในป่าและฉลาดมากที่หนีไปอย่างรวดเร็วทำไมกลัวฉันจะเอาหลักฐานไปบอกตำรวจเหรอฮะหญิงสาวยิ้มเย้ยโดยหารู้ไม่ว่ากำลังหลุดปากพูดอะไรออกไปจนทำให้คาวีจับได้หลักฐานอะไรนี่แกแอบถ่ายคลิปฉันใช่ไหมฉันขอสั่งให้แกลบคลิปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นแกตายพร้อมกับหยิบปืนที่เหน็บไว้ข้างเอวออกมาแล้วหันปากกระบอกปืนไปอีกฝ่ายเพื่อขู่ทั้งสามตกใจสุดขีดเพราะไม่คิดว่าคาวีจะเล่นแบบนี้เขาเล่นเอาปืนเข้ามาขู่พวกเธอเลวขนาดไหนก็คิดดูเอาเถอะ ใจเย็นๆก่อนนะพ่อคาวีเราคนกันเองมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันเถอะอาว่าเอาปืนเก็บก่อนเถอะรัตยาพยายามเกลี้ยกล่อมทว่าคาวีไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเพราะตอนนี้อารมณ์โมโหในกายของเขากำลังเดือดพล่านและพร้อมจะฆ่าคนได้ทุกเมื่อไม่ต้องมาเกลี้ยกล่อมฉันถ้าแกไม่อยากตายก็บอกให้ลูกสาวของแกลบคลิปนั้นเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะยิงพวกแกทั้งสามคนเลยขณะนั้นเองจิรกรก็เดินเข้ามาได้จังหวะพอดีราวกับรู้ว่าคาวีจะมาหาเรื่องอริยาในเวลานี้อย่างนั้นล่ะ คลิปหลักฐานไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ของยายอ้อนหรอกโว้ย นายเจมส์อารยายิ้มดีใจเมื่อเห็นจิรกรเข้ามาทันท่วงทีเมื่อเห็นผู้มาใหม่คาวีก็ชักสีหน้าไม่พอใจแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะไอ้หน้าจืด ก็เพราะว่าเมื่อคืนฉันก็ไปกับยายอ้อนด้วยนะสินี่ไงแผลที่โดนลูกกระสุนของแกจิรกรเลิกแขนเสื้อให้อีกฝ่ายดูแผลที่ถูกพันด้วยผ้าก๊อซคาวีอึ้งไปก่อนจะหันปากกระบอกปืนมาทางจิรกร นี่แกไปกับยายนี่ด้วยเหรอ ก็เออนะสิเออแล้วหลักฐานนั่นก็อยู่ในโทรศัพท์ของฉันโว้ยไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ของยายอ้อน ถ้าอย่างนั้นฉันขอสั่งให้แกลบคลิปนั้นเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะยิงหัวแกให้สมองกระจุย แล้วมันเรื่องอะไรที่ฉันต้องลบด้วยละวะ ยังไงหลักฐานนี่ก็ต้องถึงมือตำรวจ แกเตรียมตัวเข้าคุกได้เลย พูดพร้อมกับชูโทรศัพท์ให้อีกฝ่ายดู เมื่อคาวีเห็นก็จะเข้าไปแย่ง แต่เจรกรเบี่ยงตัวหลบหนีไม่ยอมให้ ฉันไม่ให้แกหรอก นี่มันโทรศัพท์ของฉัน แต่ในโทรศัพท์ของแกมีหลักฐานที่จะเอาผิดฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะทำลายมันทิ้งให้สิ้นซาก คาวีลั่นไก เปรี้ยง จิรกรเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากางเกงเหมือนเดิม ก่อนจะกระโดดเตะปืนให้หลุดจากมือของอีกฝ่าย จนกระเด็นไปไกล พร้อมกับพูดท้า แน่จริงก็มาสู้กันแบบตัวต่อตัวสิวะ อาวุธไม่เกี่ยวโว้ย ได้ เดี๋ยวมึงเสร็จกูแน่ พูดด้วยสีหน้าเกรี้ยวกราด ต่อจากนั้นสองหนุ่มก็ต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว ปราศจากอาวุธใดๆทั้งสิ้น ท่ามกลางสามคนที่คอยลุ้นว่าใครจะชนะจนตัวโกง แต่คนที่พวกเธอเอาใจช่วยคือจิรกรคนเดียว ขอให้เขาเอาชนะคาวีให้ได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้ให้กันและกัน ไม่มีใครอ่อนข้อให้ใคร จิรกรงัดเอาท่าตาย สู้หลายท่าที่เคยร่ำเรียนกับครูมวยชื่อดังเอามาใช้กับคาวี ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าคาวีจะชนะ แต่ไปไปมามากับล้มตึงไปกองกับพื้น แพ้จิรกรราบคาบ ร่างกายสะบักสะบอมเลยทีเดียว แต่ยังมีแรงชี้หน้าอาฆาต กูไม่ยอมแพ้พวกมึงหรอก สักวันกูจะกลับมาเอาคืน จะรีบไปไหนล่ะ รอมอบตัวกับตำรวจก่อนสิ เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว อานนท์เดินเข้ามาพร้อมกับส่งเสียงบอก คาวีพยายามพยุงตัวให้ลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล และมองอานนท์ด้วยแววตาโกรธแค้น กูไม่โง่ อยู่ให้ตำรวจจับหรอก กูจะหนีไปให้ไกล ที่ที่ตำรวจตามหากูไม่เจอ สภาพแบบนี้จะหนีไปไหนได้ จิรกรแค่นหัวเราะ คาวีไม่ตอบ แต่รีบเดินไปหยิบปืนที่ตกอยู่ ก่อนจะเดินถอยหลังไปทางไร่ของตนเอง พร้อมกับหันปากกระบอกปืนไปที่พวกของอานนท์เพื่อขู่ ถ้าใครตามกูมา กูจะยิงให้ไส้ทะลักแม่งเลย พวกมึงจะตามกูมานะโว้ย แล้วก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น จนลับตาทุกคนไป อานนท์มองตามอย่างเจ็บใจ โถ่โว้ย มันหนีไปจนได้ ต่อให้มันหนีไปจนสุดล่าฟ้าเขียว ยังไงตำรวจก็ต้องตามหามันเจออยู่ดีล่ะคะพ่อ ออนเชื่อฝีมือตำรวจนะคะ อารยาพูดขึ้น ด้านมารดาก็เห็นด้วย ใช่จ้ะ เดี๋ยวตำรวจก็แกะรอยตามหาตัวมันจนเจอ หรือไม่มันก็อาจโดนเวรกรรมเล่นงานเสียก่อน เพราะเคยหลอกพวกเราเอาไว้ สาธุขอให้เป็นอย่างที่แม่ว่านะคะ พิมนารายกมือไหว้ท่วมหัว อานนท์หันไปมองจิรกรด้วยความไม่พอใจก่อนจะถามว่า
แล้วนี่เอ็งเข้ามาในไร่ของข้าทำไมแล้วใครอนุญาตให้เข้ามาละฮะ
ออนอนุญาตเองค่ะพ่อคือออนเรียกให้นายเจมมาช่วยเพราะไม่อยากรบกวนคนงานนะคะอารยาออกตัวทันทีทำเอาทุกคนหน้าเหวอเพราะคิดไม่ถึงว่าหญิงสาวจะพูดออกไปแบบนั้นทั้งที่ผ่านมาก็รู้ๆกันอยู่ว่าเธอไม่ถูกกับจิรกรแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นถึงปกป้องเขาจิรกรก็งงเช่นกัน
เอ็งว่ายังไงนะ
ผู้เป็นพ่อถามอย่างไม่สบอารมณ์นักพร้อมกับหันไปมองชายหนุ่มที่เป็นคู่แข่งอย่างสงสัย
เอ็งไปดีกับมันตอนไหนฮะมันเป็นคู่แข่งของเรานะลูกเอ็งไม่ควร
ใจเย็นๆก่อนนะคะพ่อมันเป็นเรื่องฉุกละหุกนิดหน่อยนะคะอ้อนน่ะไม่รู้จะเรียกให้ใครมาช่วยดีและจังหวะนั้นน่ะอ้อนหันไปเห็นนายเจมเดินสำรวจไร่อยู่ก็เลยเรียกให้มาช่วยแต่ก็โชคดีที่เขายอมมาช่วยนะคะไม่งั้นอ้อนกับแม่และก็น้องคงถูกไอ้คาวีมันฆ่าตายแน่เลยค่ะหญิงสาวโกหกบิดาถึงกระนั้นอีกฝ่ายก็รู้สึกไม่ชอบใจอยู่ดี
เอ็งก็น่าจะโทรเรียกตำรวจให้มาช่วยก็ได้นี่
กว่าตำรวจจะมาถึงอ้อนกับแม่และก็น้องคงกลายเป็นศพไปแล้วล่ะค่ะ
ขอบใจมากนะพ่อเจมส์ที่มาช่วยพวกเรา
รัตยาเอ่ยขอบคุณจิรกรด้วยความซาบซึ้งใจ ฉันก็ต้องขอบใจนายเหมือนกันนะถ้าไม่ได้นายเนี่ยพวกฉันคงไม่รอดแน่ๆอารยาเอ่ยขอบคุณเช่นกันขณะที่จิรกรทำหน้าแปลกใจราวกับไม่เชื่อหูของตนเอง
เธอกินข้าวลืมเขย่าขวดหรือเปล่าจู่ๆก็มาขอบใจฉัน
นี่นายฉันอุตส่าห์พูดดีๆด้วยก็ไม่ชอบชอบไปพูดไม่ดีด้วยหรือไงเธอชักจะโมโหเสียแล้วล่ะสิแล้วอานนท์ก็ออกปากไล่แขก
เสร็จธุระแล้วก็กลับไปซะแล้วก็ขอบใจที่มาช่วยลูกกับเมียของฉัน ไม่เป็นไรครับผมไปก่อนนะครับทุกคน
จิรกรบอกกับทุกคนเสร็จก็เดินออกไปทันทีโดยมีสายตาของอริยามองตามไปแล้วยิ้มบางๆเมื่อผู้เป็นพ่อเห็นก็แกล้งกระแอมเสียงดังอย่างไม่พอใจ
เอ็งยิ้มทำไม
เปล่าค่ะพ่ออ้อนขอตัวไปเดินดูไร่ก่อนนะคะ หญิงสาวปฏิเสธทันควันก่อนจะเดินเข้าไร่ไปเพื่อกลบเกลื่อนพิรุธของตนเองกลัวว่าจะแสดงออกไปมากกว่านี้ทุกคนมองตามด้วยความสงสัยเพราะอีกฝ่ายทำตัวแปลกๆ
2-3 วันมานี่ยายอ่อนชักทำตัวแปลกๆนะเหมือนคนกำลังมีความรัก
อานนท์คิดอย่างนั้น น่าจะใช่ค่ะพ่อเพราะพี่อ้อนกับ พิมนารารีบเอามือปิดปากตนเองอย่างเร็วเมื่อรู้ตัวว่ากำลังจะพูดอะไรออกไปแล้วลุกขึ้นพิมขอตัวก่อนนะคะเธอเดินหนีเข้าบ้านไปส่วนรัตยาก็ลุกขึ้นเช่นกัน
ฉันขอตัวไปเตรียมอาหารเที่ยงก่อนนะจ๊ะพี่นนท์
นางเดินเข้าบ้านไปอีกคน ขณะที่อานนท์มองตามภรรยากับลูกสาวด้วยความฉงน
เป็นอะไรไปทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวนี้ทำตัวแปลกๆไปทุกคนเลย ชักจะสงสัยแล้วสิ
คาวีเก็บเสื้อผ้าหนีตำรวจมาหาตรีภพที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงราย ชายหนุ่มมาทั้งสภาพสะบักสะบอมจากการที่โดนจิรกรทำร้าย อีกฝ่ายมีพละกำลังมากกว่าเขาหลายเท่า ไม่รู้ว่าไปเอาวิชาต่อสู้มาจากไหน ถึงได้เก่งกาจขนาดนั้น คิดแล้วก็น่าเจ็บใจมากทีเดียว
มึงมีปืน แต่ทำไมถึงปล่อยให้มันทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียวละวะ
ตรีภพเอ่ยถามด้วยความแปลกใจ อีกฝ่ายจึงบอกว่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเชี่ยวชาญเรื่องการต่อสู้ขนาดนั้น ราวกับว่ามันไปฝึกวิชามานานหลายปีถึงได้เก่งนักเก่งหนา เรื่องนั้นช่างมันเถอะ
ตรีภพว่า
ตอนเนี้ยเรามาช่วยกันคิดจะดีกว่าว่าจะทำยังไงต่อไปดี ถ้าพวกนั้นเอาคลิปหลักฐานที่ถ่ายไว้ให้กับตำรวจ แน่นอนว่าพวกตำรวจต้องมาอยู่เฉยแน่ และคงตามหาพวกเราจ้าละวัน ทีนี้ถ้าพวกเราจะออกไปไหนก็ไม่สะดวกนัก เพราะต้องระวังตำรวจจะส่งของก็ไม่ได้ น่าเจ็บใจจริงๆ ที่แย่งโทรศัพท์ของไอ้เจมไม่ได้ โถ่เว้ย ซ้ำยังโดนมันทำร้ายอีกต่างหาก
คาวีพูดอย่างโมโห
พวกมันฉลาดกว่าที่เราคิดไว้เยอะ แบบนี้เราต้องหาโอกาสไปเอาคืนพวกมันให้สาสม โทษที่ทำให้มึงกับกูหนีหัวซุกหัวซุน เฮ้ย แน่ใจเหรือวะว่าอยู่ที่นี่ตำรวจจะตามหาพวกเราไม่เจอ กูใช้เงินปิดปากพนักงานของคอนโดที่นี่หมดแล้ว มึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ว่าแต่มึงเถอะหนีออกมาแบบนี้ได้บอกแฟนมึงหรือเปล่า กูไม่ได้บอกโว้ย เพราะกูรีบ
ชายหนุ่มอ้างอย่างนั้นขณะที่อีกฝ่ายพูดว่า
ไอ้บ้า เดี๋ยวแฟนมึงก็ตามหามึงให้วุ่นหรอก ไม่เป็นไร เพราะกูส่งข้อความไปบอกในไลน์แล้ว เออ แล้วไป ว่าแต่มึงมีชุดอุปกรณ์ทำแผลหรือเปล่าล่ะวะ มีสิ รอแป๊บนะโว้ย เดี๋ยวกูไปเอามาให้
แล้วตรีภพก็ลุกไปเอากล่องอุปกรณ์ทำแผลมาให้กับเพื่อน
เอ้า นี่ เดี๋ยวกูจะลงไปสั่งข้าวกับพนักงานก่อน มึงจะกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะวะ กูกินอะไรก็ได้ ง่ายๆ
คาวีบอก
งั้นกินขี้หรือเปล่าล่ะ
ตรีภพแกล้งกระเซ้าอีกฝ่ายหัวเราะ
<laughs> จะบ้าเหรอวะ กูไม่ใช่หมานะโว้ย กูก็แค่หยอกเท่านั้นแหละ มึงทำแผลรอไป เดี๋ยวกูมา
พูดจบก็ลุกขึ้นเดินออกจากห้องไปทันที ส่วนคาวีก็นั่งทำแผลไป และบ่นไปอย่างเจ็บใจ
บ้าชะมัด กูต้องเจ็บตัวเพราะมึงไอ้เจมส์กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ สักวันมึงจะต้องตายด้วยน้ำมือของกู
พูดด้วยแววตาอาฆาตจนน่ากลัว เพราะคนอย่างคาวี ถ้าได้แค้นใครแล้วก็จะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ เขาจะต้องทำให้คนคนนั้นเจ็บกว่าเขา หรือทำให้ตายไปเลย จิรกรก็เช่นกัน เขาไม่ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายรอดเงื้อมือของเขาไปได้แน่นอน เพราะเขาได้ประกาศไว้เมื่อครู่ เล่นกับใครไม่เล่น ดันมาเล่นกับคนอย่างคาวี เล่นผิดคนแล้ว